เอาลูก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีตีนี่ โอ้ โอ้ตัวโลกว่าครับตัวโลกว่า เอาแล้วครับเอาแล้วตัวใหญ่ โอ้ โอ้ ปลาหลิมหลวง ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่ เอาลูก ได้แล้วครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ทีมงานเราพามาเหมาบ่อราคา สามพัน บาทนะครับ พิกัดยังอยู่ที่บ้านหนองอ้อป่าแฝเหมือนเดิมนะครับและบ่อนี้ก็เป็นบ่อที่ลุงยุ้ยจัดหาให้เหมือนเดิมนะครับ สามพัน บาทบ่อนี้ เชื่อมกับน้ำเหมืองนะครับ มีท่อแปดนิ้วฝังไว้ตรงนี้นะครับอันนี้เป็นน้ำเหมือง แล้วก็เชื่อมหากัน ปลาออกยุบยับเลยนะครับออกเยอะเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับแห้งแล้ว สามพัน บาทปลาจะมีมากน้อยขนาดไหนนะครับ มาติดตามชมกันได้เลยครับ พื้นที่บ่อประมาณสองงานนะครับ ความลึกก็ประมาณ น่าจะสองเมตรหน่อยๆนะครับ เราเคยสูบบ่อนี้ไปรอบนึงครับ นานแล้วก็เลยคิดว่าปลาน่าจะเข้ามาเยอะแล้วนะครับ เสือ เฮ้ยเสือ เราจะไปที่บ่อกันแล้วนะครับเสือ เสือ เสือ เสือครับ ใส่ใส่ไปตัวนึง นี่ปลาดุกมาแล้วปลาดุกงาม ที่แม่ ที่แม่มีปลาช่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าตัวใหญ่หรือเปล่า เออ โอ้ ใช้ได้ครับใช้ได้ถือว่าไซส์สวยอยู่ อืม อืมไซส์พอๆกันเลยครับ ไซส์สวย โอ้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 เสือเสือเสือ เสือ <laughs> ยังอยู่ยังอยู่ ตีลงไปช่วยเร็ว อยู่ตรงนั้นแหละยังอยู่ยังอยู่ เออนั่นแหละเสือจัดการแล้ว นั่นเสร็จเสือแล้ว โอ้ยเสือไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ย เอาใส่นู่นเลย เอาละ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 โอ้โห ช่อนตัวใหญ่ครับ ไปไหนละ
ไปแล้วนะ
อาโทษตะเพียนไซส์งาม สุดยอด
ช็อกโกแลต ไปเลย ที่ดูว่าใช่ไหม
เอาลูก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 ตัวใหญ่ ตีนี่ไงนี่ไงนี่ไง จับเลยปุ๊บ
เมาสิ
ไปไหนละ
โอ้โหโอ้โหโคตรเยอะ
เอาลูกโอ้
เยอะมากเลย
เอาลูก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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีตีนี่ โอ้ตัวโลกว่าครับตัวโลกว่า โอ้โหย สุดยอดอาโล
ตัวโคตรใหญ่
ใช่ใช่ใช่ใหญ่มาก โอเค เออ โอ้ตรงนี้ก็มีโอ้ปลาบู โอ้ปลาเยอะมากครับ คุณผู้ชมครับนี่ โอ้อลังการปลาใหญ่ ปลาอะไร นู่นมาแล้วมาแล้วมาแล้วนู่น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  นู่น โอ้ย ไม่ทันตีมาแล้ว อยู่ฝั่งโน้นอยู่ฝั่งพ่อ
มันจับไปแล้ว
โอ้หลายตัวหลายตัว <laughs> ได้แล้วครับได้แล้ว โอ้ไซส์ไซส์สวยอยู่ครับหลานไล่ออกมาจากที่นู่นนะครับ อ่าเราปลาช่อนตัวใหญ่ครับที่นู่น โอ้โห อันนี้มีทั้งปลาช่อนปลาดุกครับ โอ้โห อ่าเราตรงนี้มีปลาดุกครับ ปลาดุกแล้วก็ปลาช่อนตัวใหญ่ที่นู่นครับ อ่าที่เก็บเก็บปลาดุกเลยเออ ตักก็ได้ อือหืออือหือ อือหือเอาให้ได้เอาให้ได้ สักตัว
ได้อยู่ครับ
เอาได้อยู่เหรอ
สองตัว มา
อืม ตัวเดียว นี่ครับตรงนี้มีปลาช่อนไซโลอีกตัวหนึ่งครับเดี๋ยวให้แม่จับ อือ งามๆเลยครับโอ้ย แจ่มๆเลยครับ โอ้โอ้โอ้
เออเยอะเลย
อ่า
เยอะหน่อยนะเยอะ
อือ
ปลาไม่ก็กุ้งไป
สุดยอดครับ
กุ้งก็มันอ่ะ
โอ้ อาโลแม่ได้ปลาช่อนใหญ่แล้วครับที่ตะกร้ามาหน่อย นี่ครับ แม่ได้ตัวยักษ์ใหญ่อีกแล้ว อาโถ ยอด
把他的我接来叫的，要给妈妈。
我妈了，妈了。
ไม่ใช่ ละปลาช่อนนะ อาโลน้ำเริ่มแห้งครับปลาเริ่มออกมาละ ปลาเยอะจริงๆครับ โอ้ไหน โอ้ปลาช่อนรอบนี้เยอะมากครับ
อันนี้ก็ปลาช่อนปลาบูนะ
โอ้ ใส่ตะกร้านั่นแหละ อืม ไหนโชว์ปลาช่อนตัวใหญ่ทีสิ ไปไหนแล้ว นี่ครับที่พ่อก็ได้ปลาบู นี่นะครับตัวที่แม่จับได้เมื่อกี้ ตัวใหญ่ครับอืม
我这送
โอ้เยอะจริงๆ
啊，
โอ้ตรงนู้นปลาบูเยอะครับ โอ้โอ้โอ้
โอ้อันนี้ตัวใหญ่
ปลาบูเหรอ โอ้ รอบนี้เข้ามาเยอะเว้ยเฮ้ย หืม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 โอ้โห โอ้โหโอ้เสือ เสือ มาเสือปล่อย ปล่อยพี่เลย อืมตะเพียนคนอ้วน โอ้ ที่ตรงไหนดีวะเนี่ย อือ
ฮะ ออกไป
โอ้ปลาสร้อยตัวใหญ่ขนาดนั้น โอ้คุณผู้ชมครับปลาสร้อยโอ้ปลาสร้อยใหญ่มากนะครับ
ฮะ เชื่อมบลาตัว
กระจีกระจีตัวเหลือง อือหือปลาสร้อย ยัง ปลาเป็นโรคอ่ะ ล้างซะหน่อย อืม อ่าลอปลาสร้อย สุดยอดสุดยอด อ่าโลปลาอยู่ในนี้เพียบเลย ดูโล อยู่ในนี้เพียบ อืม โอ้ปลาตะเพียนครับ ผมจะจับ นี่ ที่เดียวเออนี่ที่ไล่เก็บทางนี้เลย มันมันเริ่มลอยทางนู้นละ
อืมขอทาง
เดี๋ยวบางคนอาจจะถามนะครับทำไมไม่สูบให้แห้งก่อนเรากำลังจัดการเครื่องสูบอยู่นะครับ พอดีมันสูบต่อเนื่องไม่ได้นะครับ อาโลปลาเริ่มออกทางนู้นโอ้ปลาเยอะอยู่ปลาเยอะอยู่รอบนี้ ติ๊กครับ <coughs> เดี๋ยวเก็บอีกสักหน่อยแล้วก็เอาปลานี้ไปเก็บก่อนเนอะ แล้วเดี๋ยวมาเก็บต่อ <coughs> อ๋อเราปลาสร้อยเยอะเลยครับ
ลงไปเบ็ดอ่ะพายุ เดี๋ยวข้างนอกเก็บพอแล้วเขาชอบเดี๋ยว เอาผ้าเขา
จับผ้าด้วยมันจะดูดผ้า
จะดูผ้าหน่อยจะดูผ้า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 
ผ้าผ้าผ้า เออมันจะ เออ ไส้โลอ่ะ
ไปดูหนัว
ฮะ เออ โอ้ ปลาช่อนใหญ่ครับ โอ้ปลาช่อนใหญ่มาอีกตัวแล้วครับตัวน่าจะเกือบโลอยู่ ไม่โลก็ใกล้เคียง โอ้ปลาดูด โอ้ โอ้ ที่ไหนปลาช่อนอ่ะ โอ้ปลาช่อนมาอีกตัวแล้วครับผู้ชม
โอ้
ตัวใหญ่ด้วย
ว้าว
นี่
อื
บุบบับเลยบุบบับเลย
ม อือ
อือ
ตัวโคตรอ้วน
ใช่โอ้ตัวนี้อ้วนดีฮะ โอเค
โอ้โหเอาจับเอาจับ
ฮะ โอ้ ปลาหลิมหลวง ช่อนใหญ่ครับช่อนใหญ่
เอ้บอย
เอาลง ได้แล้วครับ เออ
อายะ
สุดยอดอีกแล้วครับ
เยี่ยว ใกล้หน่อย อืม
ตรงไหนครับ ใหญ่ก็ น่าจะใหญ่อยู่
อือหือไซ้โล
โอ ย
โอ้โหไซโล
เอาเอาเอาให้ได้ เออ ไปแล้วละ
ครับ
อ่ะ
อืม
โชว์อย่างที่พี่บอก จับหัวให้มันห้อยลงมา ได้ไหม
ที่นี่แรงเยอะจัด
เออ โอเค
อืม เฮ้ย
มาอีกแล้วเครื่องบิน
อืม อะไร อะไร ก็ไม่หอย
พี่ดูเจ้พี่ดูเจ้อย่างเงี้ย มันน่ะมาสั่งกันได้เหนือปน ปลาดุก
ปลาช่อน
โอ้ โอ้ปลาช่อนเยอะจริงๆครับ
ปลาช่อน
ปลาช่อนอีกแล้ว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มาดูครับ โอ้โอ้ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่ ตัวเกือบโล อืม
เปิดตรงแค่ผมเที่ยว ต้องเปิดต้อง
อืมอืม
อืม
อืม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 
อืม ปลาดุก อาหารลูกพี่
ปลาช่อนเหรอ
โอ้ปลาดุก
โอ้
จับเลย เนี่ยชีวิตจะดูแล้วเสือ อืม
โอ้ปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อนตัวใหญ่ เออ เสร็จพ่อแล้วครับทีเดียวเลย
ปลาสวาย
เอ้าใช่ปลาสวายป่ะ ปลาช่อนตัวใหญ่
ไปลอยให้มันอยู่
อ่าไม่แน่ใจ มันมุดอยู่ข้างล่างอ่ะปลาช่อนอ่ะ
อืม
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ แม่ก็เจอตัวหนึ่งครับ อือ
ตะกร้า ปลาอยู่ เตี้ยวตะกร้า
เออนี่
โอ้ เตี้ยว
โอ้ปลาช่อน ปลาช่อนเยอะจริงๆเลย
不过咱是。
กระจุงมาเชีย
อืมโอ้มา
เกลือมึงเหรอ
โอ้มา
ปลาหมอ
โอ้เจอแล้ว
ฮะ
สายโล
เอาแล้วครับเอาแล้วตัวใหญ่ โอ้
โอ้
这路对好了，
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
我这个这里还，
ว้าว
我这节目那么热是吗？
โอ้วันเหมือนอย่างคุณก็ไม่
มันก็เลยมาอยู่ตรงนี้ไงหาได้ดีมีอีก
มี
有没有发光？
ไม่มีนี่ไปปั๊มไม่ได้
我刚才困了。
ตัวใหญ่อยู่นะ
พอได้อีกตัวครับ อืม ได้มาตัวหนึ่ง เทใส่แล้วคว่ำไว้คว่ำไว้ คว่ำไว้ คว่ำไว้ปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้ เอาเราโดดแล้ว ระวังนะระวังนะ
ไปได้นะ
สภาพเจ้าเสือครับ
นี่กันเนอะ
ไม่ไหวแล้ว เจ้าเสือไม่ไหวแล้ว
บัสอันนี้กิโลนี่ฝักกดนี่ สองโล สองโลหนึ่งสองสาม
แม่นครับปริมาณนักขนาด
แม่มาทางนี้หน่อย เดี๋ยวเฮ้ย
เอาใส่ปลาดินไปจะมาเปิดเนาะ
เอา โอ้ปริม
ตะกร้า
ปริมนักขนาดเด้อ
นักเสียวนี่ น้องที่น้องตัวไหนคิดได้ไหม
จริงครับว่า
เออเอาตะกร้ามาแล้ว เออนี่
โอ้ไม่ เออใช่ไหม ครับนี่ตะกร้าดำเอาตะกร้าเอ้ยไม่ใช่ตะกร้าน้ำเงิน
ตะกร้ามือนะ
ตะกร้าน้ำเงินใหญ่กว่าเออ
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่ด้วยกันก็ได้ เดี๋ยวคัดปลาช่อนแต่เป็นโรคไม่เอานะ
เอาหมดเลยเนาะปลาช่อน
ปลาช่อนเดี๋ยวดูนึกเอา
อืมใส่ทั้งหมดเลยปลาช่อนใส่ตรงนั้นให้หมด
เออ
โลสองร้อย
กิโลสองร้อย <laughs> นี่วันนี้ยังจะได้ค่ารถยังไม่ได้ได้ไม่ได้ไม่รู้อะไร นี่ วันนี้ก็ได้แล้วเอานี่เป็นอะไรนะไม่เข้าใจเนาะ อ๋อ ไปย้อนไปย้อน สบายกันวะ
มันจะสวาย
มาวะ สบายเนาะ เดี๋ยวป่าล้วงห้างว่าจะซื้อแต่ว่า มันต้องไปถึงราคาเนาะ
อืม
อันนี้ทำไมมันเป็นแผลจีวะ
เสือนะกะ
เสือเล่นกูแล้ว